สุดปัง โยชิซีควิน เปิดตัวแฟนหนุ่มฝรั่งคนบันเทิงเม้นสนั่นหล่องานดีมาก สุดปัง เปิดตัวแฟนสายฝอทำเอามดต้องมาตอมอินสตาแกรมเพราะความหวานกันรัวๆเลยทีเดียวสำหรับอดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังจากวงซีควิน โยชินิมิน หรือโยชิซีควิน ที่ล่าสุดได้เปิดตัวแฟนหนุ่มฝรั่งสุดหล่อให้ได้เห็นเป็นครั้งแรก โดยโยชิได้โพสต์ภาพคู่น่ารักน่ารักเพื่อเป็นการอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับหวานใจ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆ ที่ทิ้งท้ายไว้ด้วยอีโมจิรูปหัวใจดวงโตว่า Happy Birthday Moon Amor @mtt.ohr งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับต่างก็ได้เข้ามากดไลค์ให้กระหน่ำทั้งยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแฟนหนุ่มฝรั่งงานดีสุดๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เป๊ะแทบไร้ที่ติจริงๆจ้า